สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสอนการลงทุนด้วย AI นะครับผ่าน Robo Advisor ของธนาคารไทยพาณิชย์หรือ SCB นั่นเองนะฮะโดยเรามาดูกันในเรื่องของความหมายก่อนว่า Robo Advisor เนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไร Robo Advisor ก็คือการสร้างและการบริหารพอร์ตกองทุนรวมอัตโนมัติ ซึ่งจะช่วยออกแบบสัดส่วนการลงทุนในกองทุนรวมที่เหมาะสมกับเป้าหมายความเสี่ยงนะครับ แล้วก็ความต้องการของเราในการลงทุนของแต่ละบุคคลนะครับ และยังช่วยในการบริหารพอร์ตลงทุน ติดตามพอร์ตการลงทุน แล้วก็ปรับพอร์ตการลงทุนให้อย่างอัตโนมัติ เพื่อให้เป็นไปตามเป้าหมายนะ แล้วก็ความเสี่ยงของแต่ละบุคคลที่ต้องการเลย โดยจุดเด่นนะครับของ Robo Advisor นี่ก็คือ 1 เราสามารถที่จะลงทุนได้ด้วยตนเองนะ กดผ่านแอปได้เลยนะ ไม่ต้องโทรศัพท์เรียก Marketing อะไรก่อนเลย ข้อ 2 คือมีการช่วยออกแบบพอร์ตการลงทุนให้กับเรานะครับ ทั้งหมดคืออัตโนมัติแค่ตอบคำถามก่อนแค่นั้น ข้อ 3 คือไม่มีค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมนะ ไม่ใช่ว่าใช้ robot trade เนี่ยจะต้องเสียเงินเพิ่มเติมรายเดือน ข้อ 4 ก็คือมีการสรุปผลนะครับ การทำงานเป็นรายเดือนให้กับเราทำให้เรารู้ว่า performance ในการลงทุนของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แล้วข้อ 5 นะครับก็คือสามารถการลงทุนได้อัตโนมัติ ซึ่งเขาจะมีโหมดนะครับให้เราทำการ DCA ได้ด้วยตัวเองเนาะกำหนดเลยแต่ละเดือนต้องการที่จะลงทุนเท่าไหร่ แล้วข้อสุดท้ายคือสามารถติดตามพอร์ตตัวเองนะผ่านตัวของแอปพลิเคชัน Easy Invest ซึ่งใช้งานง่ายมากๆ หลังจากที่เราได้รู้เรื่องของความหมายของ Robo Advisor รวมถึงจุดเด่นแล้ว เราก็คงจะสงสัยกันใช่ไหมว่าแล้วตัว AI เนี่ยมันมาเกี่ยวอะไรกับ Robo Advisor เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันเกี่ยวอะไร โดยขั้นตอนนะการลงทุนใน Robo Advisor จะแบ่งเป็น 3 ขั้นตอน ขั้นตอนแรกก็คือการสร้างแผน โดยสร้างแผนเนี่ยเป็นหน้าที่ของนักลงทุน ที่จะต้องบอกถึงเป้าหมายของการลงทุน ความเสี่ยงที่รับได้รวมถึงระยะเวลาแล้วก็เงินลงทุนที่เราจะนำมาใส่ เพื่อให้เขาสามารถที่จะรู้ว่าความเสี่ยงเราอยู่ระดับไหน หลังจากนั้นจะเข้าสู่ขั้นตอนที่ 2 คือจัดทัพทาง Robo Advisor นะครับก็จะทำการคัดเลือกกองทุนของเรา โดยอาศัยปัจจัย ซึ่งผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขากำหนดไว้แล้วว่าถ้าเป็นปัจจัยความเสี่ยงแบบนี้จะต้องมีกี่กองทุนบ้าง ต่อมาขั้นตอนสุดท้ายคือปรับพอร์ต ขั้นตอนนี้จะเกี่ยวกับ AI ละ โดยวิธีการที่เขาใช้ในการลงทุนเนี่ยเขาเรียกว่า rebalance ซึ่ง rebalance เนี่ยเป็นเทคนิคการลงทุนที่เหมาะกับการใช้ในตลาดที่มีความผันผวน โดย rebalance เนี่ยก็คือการพยายามปรับสมดุลสัดส่วนน้ำหนักของการลงทุนในสินทรัพย์แต่ละประเภทเนี่ยให้คงที่ สมมุติเราต้องการ rebalance ทองคำกับเงินบาทให้อยู่ในอัตราส่วน 50 ต่อ 50 แล้วในขณะนั้นเนี่ยสมมติทองคำ1บาทมีมูลค่าเท่ากับ 30,000 นั่นหมายความว่าเราจะต้องมีพอร์ตอีกด้านหนึ่งเนี่ยถือเงินบาทไว้ 30,000 เหมือนกัน ก็จะทำให้อัตราส่วนทองคำกับเงินบาทนะกลายเป็น 50 ต่อ 50 สมมุติผ่านไป 2 ปี 1 บาทจาก 30,000 กลายเป็น 1 บาทต่อ 40,000 นั่นหมายความว่ามูลค่าของทองคำนะฮะด้านซ้ายเนี่ยมันก็จะมีมูลค่าที่มากกว่าเงินบาทขึ้นมา 10,000 บาททันทีทำให้อัตราส่วนมันไม่กลายเป็น 50 ต่อ 50 ละ สิ่งที่เราต้องทำคือเราจะต้องขายทองคำบางส่วน ตรงนี้ต้องขายไป 5,000 ใช่ไหมครับเพื่อมาโปะในส่วนของเงินบาทที่มี 30,000 ให้กลายเป็น 35,000 แล้วมันก็จะมีมูลค่าเงินบาทเท่ากันคือ 50 ต่อ 50 เราสังเกตดูนะแม้ว่าทองคำเราจะหายไป แต่ว่าพอร์ตรวมเราเนี่ยโตขึ้น ก็คือจากเดิมมีทั้งหมด 60,000 กลายเป็น 70,000 บาท ซึ่งถ้าสมมุติ AI มาจับเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น อัตราส่วนเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงได้ ตามสภาวะตลาดนั้นเลย เรียกว่าเรียนรู้อย่างรวดเร็วเลยนะฮะตามสภาวะตลาดนั้นๆ แล้วลองคิดดูนะครับ Robo Advisor เนี่ยเขาไม่ได้ให้บริการแค่ 2 สินทรัพย์ที่ใช้ rebalance เขา rebalance กันที 12 13 สินทรัพย์ ลองคิดดูว่ามนุษย์อย่างเราเนี่ยมันจะปวดหัวขนาดไหน ไหนจะงานเนาะไหนจะชีวิตส่วนตัว ใครที่ไม่มีเวลาเนี่ย Robo Advisor เนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งเนาะที่ช่วยคุณในการประหยัดเวลาแล้วลดความซับซ้อนความลำบากในชีวิต จะได้มีเวลานะครับไปเที่ยวไปแต่งตัวเท่ๆกันได้ ฟังมาอย่างนี้แล้วเนี่ยผมว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะอยากลงทุนใน Robo Advisor กันแล้ว เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีทำกันนะว่าการลงทุนใน Robo Advisor เนี่ยทำยังไงบ้างเพิ่งบอกไปก่อนเลยว่าง่ายมากๆตามสไตล์สุภกิจอีกแล้ว อะไรยากๆเราจะไม่ทำกันนะครับ ในช่องของเรา ต่อมาเราจะมาสอนการลงทุนผ่านตัวของ Robo Advisor กันนะ ขั้นตอนแรกนะให้เราไปที่ App Store ใน iOS และ Play Store สำหรับ Android นะพิมพ์ InnovestX เข้าไป ทำการโหลดมาหลังจากโหลดมาแล้วเราก็เปิดแอปกันเลยนะครับ เมื่อเปิดแอปแล้วนะ หน้าแรกเนี่ยสังเกตในส่วนของเมนูลัดนะ จะมีคำว่า Intel Port นะครับ แล้วก็จะมาโผล่ในหน้า Intelligent Portfolio ลงทุนเริ่มต้นเพียง 5,000 บาท กดเข้าสู่บริการ Intelligent Portfolio มาดูนะครับในส่วนท้ายสุดที่เขียนว่า Robo Advisor เรากดในส่วนของการเริ่มสร้างแผนการลงทุน ต่อมานะให้เราไปกดที่สร้างเป้าหมายการลงทุนเพิ่ม เขาก็จะบอกว่าเลือกเป้าหมายการลงทุน ในส่วนของคุณรับความเสี่ยงได้มากขนาดไหนเนี่ยใครที่ใช้แอปครั้งแรกนะเขาจะมีแบบประเมินให้เราประเมินอยู่แล้วเนาะซึ่งการประเมินความเสี่ยงเนี่ยจะอยู่ในส่วนของการสร้างแผนนะครับที่เราพูดกันไว้ในตอนต้นคลิปเลย หลังจากนั้นเรากดลงทุนครับ เราสามารถกำหนดชื่อเป้าหมายของเราได้ว่าเราต้องการให้ชื่อเป้าหมายว่าอะไร เงินลงทุนครั้งแรกนะขั้นต่ำคือ 5,000 ระยะเวลาเนี่ยกี่ปีก็ได้นะครับแล้วก็ เราสามารถที่จะกำหนดเงินลงทุนรายเดือนอัตโนมัติ โดยตรงเนี้ย กำหนดได้ขั้นต่ำคือ 2,000 แล้วยังสามารถกำหนดได้อีกนะว่าเงินเป้าหมายเนี่ยคือเท่าไหร่ สมมุติเราเพิ่มเงินเป้าหมาย ตัวของเงินลงทุนรายเดือนก็จะเพิ่มขึ้น หรือเราลดเงินลงทุนรายเดือน ตัวของเงินเป้าหมายก็จะลดลง ระดับความเสี่ยงสามารถทำการปรับได้ทั้งสูงค่อนข้างสูง ปานกลาง ค่อนข้างต่ำและต่ำ หลังจากนั้นเราลองมาดูครับ เขาก็จะมีประมาณการพอร์ตการลงทุนให้ ถ้ามีเงินต้นทั้งหมดเนี่ย อันนี้ตัวเงินต้นเนี่ยจะนับจาก 5,000 นะ คูณด้วยระยะเวลาการลงทุนนะครับ แล้วก็บวกด้วยรายเดือนเดือนละ 9,000 เนี่ย มี 530,000 นะครับ ถ้าเราลงทุนไปทั้งหมด 5 ปี เงินในสภาวะตลาดที่แย่ๆเลยจะกลายเป็น 544,000 บาท ซึ่งก็ถือว่าไม่น้อยเลยนะครับ ถ้าเราโอเคละปรับแต่งเรียบร้อยให้เรากดถัดไป ซึ่งตรงนี้เป็นการประมาณคาดการณ์เฉยๆนะครับ โดยจัดทำขึ้นจากข้อมูลในอดีตมาประมวลผลเพื่อใช้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจ หลังจากที่เราโอเคแล้วเรากดถัดไปครับ เขาก็จะทำหน้าสรุปให้เราอีกครั้งหนึ่งว่าเรามีเงินลงทุนครั้งแรกเท่าไหร่ รายเดือนต้องจ่ายเท่าไหร่ ระยะเวลากี่ปี แล้วก็จะมีการแจกแจงให้นะครับว่าเปอร์เซ็นต์การซื้อสินทรัพย์ในครั้งแรกเนี่ยมีอัตราส่วนเท่าไหร่ ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามสภาวะตลาดเนื่องจากตัวของ Robo Advisor เนี่ยจะเป็น AI นะในการช่วยเรา เรากดยืนยันนะครับ เขาก็จะแจ้งมาว่าเขาจะหักจากบัญชีอะไรนะครับจำนวนเงินเท่าไหร่ ถ้าเราตกลงและอ่านเรียบร้อยเรากดยืนยันส่งคำสั่งซื้อและชำระเงิน เพียงเท่านี้ครับเราก็จะสามารถลงทุนด้วย AI ได้แล้วนะ แล้วก็ง่ายมากๆ ขั้นตอนทั้งหมดนะจบแค่มือถือเครื่องเดียว ซึ่งใครที่สนใจนะครับ สามารถกดไปยังลิงก์ด้านล่างที่ผมทิ้งไว้ให้ได้นะสำหรับวันนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบเนื้อหาก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับคนที่คุณรัก แล้วมาร่วมพัฒนาสังคม AI ในประเทศไทยไปพร้อมกันครับ ขอบคุณครับ